สวัสดีค่ะ พี่น้องติดตามช่องอัชราพาเพลินนะคะ วันนี้เรามาดู สิพาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศการเก็บของมื้อนี้เก็บของตะเวน ป๊าดข่อยล้างหน้าอาบน้ำมาใหม่ๆเลยนี่ เพราะว่าเขาเจ้าตีกันอยู่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีอำเภอหนองหาน เขาตีกันแต่ตีสองตีสามพู้นน่ะ เก็บฮ้านแล้วตอนนี้เป็นเวลาตีสี่นะคะ บรรยากาศ การเก็บของข้างหลังจะพาไปเดินไปชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอัชราพาเพลินด้วยนะคะ ฝากแหน่เด้อพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะคะ พี่น้อง วันนี้เลิกไวค่ะพี่น้องคนตีกัน ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่กำลังเก็บฮ้านนะคะ กำลังเมี้ยนฮ้านเลยค่ะ คนตีกันอยู่อำเภอหนองหาน กำลังเก็บของ
ชายแท้นะครับ
อืม เขาเจ้าตีกันเลยได้เลิกไว
ว่า
ที่รถเมียเขาเจ๊ แม่นบ่ ตอนตั้งก็ที่รถเมียเขาเด้ รอดเมียดิ
ว่าเมียนี่นะ ใส่เงี้ยเงี้ยที่ซ่อนเงี้ยร้อยก็บ่กินมา
เออ เว้าไปบัดเขาเอาไปโพสต์บัดสิว่าเมียได้ยินบัดสิยากอีกล่ะเนาะ
ขนาดขนาดใส่เงี้ยร้อยยังบ่กินนะ
เออ
นี่ไล่ก่อนกระเทยแก้หัวคำจนแจ้ง
<laughs>
นี่ไล่ก่อนกระเทย
<coughs> อืม ป๊าด คันนี้ใหญ่กว่าคันนั้นบ่
ยาวก็พร้อมใหญ่ก็
ใส่ได้หลายกว่าเนาะ
หลายก็กับของกับหลายก็คือเขา
ของก็เพิ่มอีกคือเก่า
ของกับเพิ่มคือเขา
เต็นท์ก็เพิ่มอีก หลายไปหน้า เออ หลายไปหน้า
ว่าบ่ได้บ่ได้พัง บอกแล้วว่าผมมาพวกกับพังเลย พี่มาได้พี่ละบึ้มเลย
เราไปดูคอนวอย อันนี้เมียนของแล้วค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เขาเจ้าตีกันอยู่หนองหานก็เลยได้เลิก แต่เว็นเลิกตั้งแต่ตีสาม ตอนนี้เวลาประมาณตีสี่ จะตีห้าแล้ว เราไปดูคอนวอยกันดีกว่า อันนี้ก็แผนกไฟ แผนกไฟก็เมี้ยนเก็บของนะคะ เก็บของเก็บอิหยังเรียบร้อย เดินทางต่อมื้อนี้แสดงอยู่ที่อำเภอกุมภาวาอุดรธานีนะคะ เห็นว่าผลคอนวอยมีแต่หล่อๆทีมช่างไฟนะคะนี่เห็นไหมทีมช่างไฟมีแต่ผู้บ่าวส่ำน้อยไปเบิ่งบรรยากาศมาฮ้านเพิ่นเฮ็ดเพิ่นแบ่งเป็นแผนกไผแผนกมันบ่
โอ้ยตั้งสามเดือนคิดฮอดเมียเด้
โอ้ยเนาะ
คิดฮอดเมียเด้คิดฮอดเมียเด้
เออ อันนี้นั่งร้านก็ต่างหากแม่นบ่
ครับนั่งร้านต่างหากครับ
อันพื้นเวทีต่างหากแม่นบ่
ครับ
อ๋อคนละแผนกเนาะ
เดี๋ยวฝากพวกพ่อหาเมียเด้อ
<laughs>
เมียเราอยู่สารคามนี่เด้อ
เตี้ยอยู่บ้านใดสารคาม
เขาไปแสดงวังหันละ
เอาไปอีกนะเจ้าเอาฮะเมียเมียเขาเบิ่งดีงานเขาเด้
เตี้ย <laughs> ได้ได้เมือบ้านด่วนเออคอนวอยก็สิเป็นแผนกนั่งร้านก็เป็นอีกแผนกหนึ่งแล้วก็แผนกไฟแผนกหนึ่งฉากแผนกหนึ่งแล้วก็ตรงนี้นี่อันนี้เป็นพื้นเวเขาเรียกว่าพื้นเวทีนี่ก็สิเป็นอีกแผนกหนึ่งนะคะพี่น้องอันนี้ก็เป็นแผนกขึ้นชุดนะคะเออก็สิประมาณนี้เป็นแผนกใครแผนกมันทำงานเป็นแผนกมันก็จะเสร็จไวค่ะอันนี้รื้อรื้อตอนตีสามมั้งตอนนี้ตีสี่น่าจะเสร็จแล้วนี่ประมาณไม่เกินตีห้าก็เรียบร้อยตีห้าหกโมงก็เสร็จนะคะ